ผมไพบูลย์ กวินเลิศวัฒนาครับ เป็นศิษย์เก่าของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รุ่นที่ ห้า หลังจากที่จบจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้ทุน รัฐบาลนะครับ ทุนกพศึกษาต่อ ที่อเมริกานะครับ ปริญญาโทและปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแห่งมินนิโซตานะครับ ทางด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เน้นเกี่ยวกับการพัฒนาเทคนิคในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เราเรียกว่าโลกร้อน แต่ตอนนี้ไม่ใช่โลกร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นโลกเดือดแล้วนะครับ ทางเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติได้กล่าวว่าความรุนแรงของมันเนี่ยเกิดขึ้นเปลี่ยนจาก global warming เป็น global boiling นะครับ หลังจากที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ แล้วก็ปฏิวัติเขียวในศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย ก็พบว่ามีการใช้พวกเชื้อเพลิง มีการใช้สารเคมี มีการใช้ปุ๋ย มีการใช้ยาฆ่าแมลงมากขึ้นนะครับ ประกอบกับประชากรของมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ก็เลยทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง องศา ซึ่งใช้เวลาประมาณ สองร้อย ปี ซึ่งปกติจะใช้เวลาเป็นหมื่นปีนะครับ เริ่มมองเห็นว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกว่า global warming เนี่ย มันกระทบกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมมากนะครับ ก็พยายามที่จะลดการปลดปล่อยพวกก๊าซเรือนกระจกต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของ global warming หรือการแปลงธรรมชาตินะครับ ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการลดแก๊สเรือนกระจกที่อยู่ในบรรยากาศ หรือที่จะปล่อยออกไปสู่บรรยากาศเนี่ยทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีหนึ่งก็คือวิธีการปลูกต้นไม้นะครับ จะเป็นวิธีธรรมชาติวิธีหนึ่งที่คิดว่ามีประสิทธิภาพที่สุด เพราะว่าต้นไม้จะสังเคราะห์แสงดูดคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ ลงมากักเก็บไว้ในเนื้อไม้นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกป่าการปลูกต้นไม้ก็จะเป็นวิธีธรรมชาติที่จะช่วยลดความรุนแรง ที่มีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สำหรับประเทศไทยก็สักถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของประเทศนะครับ เป็นพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับ แล้วเมื่อศึกษาวิจัยดูแล้วพบว่าสักเป็นพืชที่เป็นไม้โตเร็ว ถึงแม้จะไม่โตเร็วที่สุด แต่ก็จัดว่าอยู่ในต้นไม้โตเร็ว เมื่อมีการเติบโตที่เร็ว ก็จะมีการกักเก็บคาร์บอนได้มากนะครับ ทางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม้สักขึ้นนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ จึงได้นำเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาขยายพันธุ์สักเพื่อให้ได้พันธุ์สักที่มีคุณภาพและก็สม่ำเสมอนะครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือการโคลนนิ่งนะครับ ที่จะขยายพันธุ์ให้ได้ต้นลูกที่มีลักษณะเหมือนต้นแม่ทางกรรมพันธุ์ทุกประการนะครับโคลนที่ได้พัฒนาขึ้นมานี้ได้การคัดเลือกเนี่ยจะโตเร็วกว่าต้นที่ปลูกจากเมล็ดเนี่ย สองถึงสาม เท่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เนื้อไม้มากกว่าการปลูกจากเมล็ด สองถึงสาม เท่า และการกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าการปลูกสักจากเมล็ด สองถึงสาม เท่า เราจึงเรียกว่าเป็น Super Teak นะครับ ในการคัดเลือกเนี่ยเหมือนกับการ คัดเลือกนางงามนะครับ คือในแต่ละรอบในแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะกำหนดว่า กี่ต้นและเราจะคัดกี่ต้น โดยปกติเนี่ยเราจะเข้าไปในป่าแล้วกำหนดว่า หนึ่งร้อยต้น เราจะคัดนางงามมาหนึ่งต้น แล้วเมื่อคัดไปได้ห้าชุด ก็จะมีนางงามที่เราเรียกว่านางงามห้าคน เสร็จแล้วนางงามห้าคนเนี่ยมามาคัดนางงามอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งต้นของนางงามห้าชุด ในสองกลุ่มของห้าชุดเนี่ยเรามาคัดนางงามอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้เป็นนางงามที่แท้จริง ที่เราเรียกว่าเป็นโคลน Super Teak นะครับ เพื่อที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่าง ลักษณะที่เราคัดเลือกกับ ลักษณะของพันธุกรรมนะฮะ ก็พบว่าความสัมพันธ์นี้สูงนะครับ ได้ประมาณ จุดหกหรือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ควบคุมด้วยพันธุกรรม ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น ความสมบูรณ์ของดิน ปริมาณน้ำอะไรต่างๆ ในการทำ Clonal Trial นี่ต้องทำในหลายๆ ในหลายๆ location ในหลายๆ สิ่งแวดล้อม อันนี้เท่าที่ทำอยู่ทั้งหมดก็ สี่ location ของประเทศไทย แล้วก็เอาเอาความสัมพันธ์อันนี้เอามาหา correlation คือความสัมพันธ์ของมัน เพราะฉะนั้นไอ้ Super Teak นี้เมื่อนำไปปลูกในที่ต่างๆ ลักษณะที่เราคัดเลือกไว้นะครับ ก็คือโตเร็ว รูปทรงสูง เนื้อไม้สวย ก็จะยังคงอยู่ ไม่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมใดนะครับ ในการคัดเลือกคัดเลือก Super Teak เนี่ยอย่างที่ว่าจะต้องใช้เวลาหลายปีสองสามปีในการที่จะเดินไปคัดเลือกนะครับที่ได้โคลนมา และหลังจากโคลนเนี่ยเราต้องไปทำที่เราเรียกว่า clone trial อีก ไม่ต่ำกว่า สิบ ปี เพราะฉะนั้นจริงๆในการคัดเลือกตรงนี้มาว่าเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันควบคุมด้วยพันธุกรรมเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ในช่วงประมาณสักสิบห้าปีนะครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสักนี่ถือว่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแห่งแรกของโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พัฒนาสูตรอาหารได้พัฒนาวิธีการต่างๆที่สมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะขยายสเกล ออกมาเป็นลักษณะของสเกลขนาดไปเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นเป็นจุดแข็งของ Super Teak ของคณะเกษตรศาสตร์ก็คือว่าหนึ่งเรามีต้นพ่อแม่พันธุ์ที่คัดเลือกมาแล้วอย่างดีที่เราเรียกว่า Super Teak อันที่สองมีเทคโนโลยีทางด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ สมบูรณ์นะฮะมีสูตรอาหารมีวิธีการที่สมบูรณ์ อันที่สามได้มี การทดสอบปลูกในแปลงแล้วเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ผลที่ได้นี่ก็เป็นไปตามที่เราหวังไว้ก็คือตามตาม Super Teak ต้นโคลนที่เราได้คัดเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งนะฮะแล้วเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ทางด้านเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือว่าได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีการกลายพันธุ์นะครับ สำหรับต้นสัก ในประเทศไทยเนี่ยที่ได้มีการคัดเลือกก็ถือว่าเป็นต้นสักที่เป็นเจิมพลาซึมที่ดีที่สุดในโลก อันหนึ่งที่รับรองโดย ยู เอ็น ยู เอ็น ดี พี และ เอฟ เอ โอ นะครับ และเมื่อเราคัดเลือก เพิ่มเติมเข้าไป จนเป็นโคลนที่เราเอามาทำทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า Super Teak อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโคลนที่ดีที่สุดในโลกนะครับ สำหรับแปลงที่ทางคณะเกษตรศาสตร์ได้ทดสอบด้วย แปลงของตัวเองเนี่ย ก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็เป็นพื้นที่ประมาณ หกพัน ไร่นะครับเนื่องจากว่า Super Teak เนี่ยมีการคัดเลือกในประเทศไทย ก็จะมีหลายๆประเทศหรือในหลายที่ที่มี สภาพแวดล้อมดินที่แตกต่างไปจากของเรา ก็จะมีคำถามอยู่เสมอว่าจะปลูก Super Teak เราได้ไหม นะครับ อันนี้หลังจากที่เราได้ส่งไปที่ออสเตรเลียซึ่งสภาพแตกต่างจากเราในเรื่องของดินในเรื่องของปริมาณน้ำฝนในเรื่องของอุณหภูมิที่มาเลเซียที่ซาราวักและซาบา ที่อินโดนีเซียทั้งชาวาสุลาเวสีกาลิมันตันทางแอฟริกาประเทศโมซัมบิกนะครับซึ่งเป็นโครงการของ Swedish Church นะครับ Foundation จาเมกาโกเตมาลา หลายๆประเทศแล้ว พบว่าในส่วนที่เราคัดเลือกไว้ที่เราบอกว่าควบคุมด้วยพันธุกรรมจุดหกนั้นเนี่ยก็คือรูปทรงการเจริญเติบโต คุณภาพเนื้อไม้ยังคงอยู่ นะครับแต่จะโตเร็วหรือโตช้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมขึ้นอยู่กับว่าดินนั้นสมบูรณ์แค่ไหนแล้วก็ปริมาณน้ำฝนเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับแต่เท่าที่ไปทุกทุกประเทศทุกสิ่งแวดล้อมที่เราไป ลักษณะที่เราคัดเลือกมายังคงอยู่ของ Super Teak ครับ